สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ ก็วันนี้นะครับ ทุกคนผมเนี่ยจะพาพี่ๆนะกลับมา บึงผีโพงนะครับ เราก็ได้ซื้อของมาด้วยนะทุกคนนี่เลยนะครับผม ก็จะมีผลไม้แล้วก็ขนมนะ ส่วนน้องมอนเนี่ยก็ เอาเสื้อผ้ามาให้พ่อนะ นี่นะครับผม หลายอย่างเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอ ผีโพงเปล่านะ ก็วันนี้นะน้องมอนเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายนะทุกคน แต่ว่าน้องมอนเนี่ยอยากมานะ อยากมาหาพ่อนะครับผม เราเนี่ยก็เลยต้องพามานะครับผม ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอเปล่านะทุกคน ตอนนี้เราก็ อยู่หน้าบึงแล้วนะ ตอนนี้ฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไปนะทุกคนดู นี่เราเนี่ยก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะครับผม ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผม และก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เรา ทั้ง3ด้วยนะครับผม แต่ว่าวันนี้พี่ลืมวันนี้พี่ตั๊กไม่ได้มาด้วยนะ เรามากัน2คน3คนกับน้องมอสนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมไป นี่เลยนะครับทุกคน เราก็ได้มาถึงบึงแล้ว
ฝนก็เพิ่งจะตกไปนะคะ
เราเดินเนี่ยเราต้องระวังงูด้วยนะทุกคน เพราะว่า บางทีอาจจะมีงูนะ
ก็วันนี้เราได้ให้น้องใส่พระแล้วนะครับ ก็อยู่เราต้องเถอะนี่นะคะทุกคนพระ
นี่
เราให้น้องห้อยพระนะ นี่
ให้น้องห้อยพระหน่อยนะทุกคน
ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะ
ไปเดี๋ยวเราไปเลยครับผม ไม่รู้นะทุกคนว่าคืนนี้เราจะเจอ พ่อน้องมอสเปล่านะครับผม ก็ต้องมาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะ ถ้าเราเจอคือเราเนี่ยจะเอาของกินไปให้เลยนะ ฝน
น้ำท่วมเยอะนะเจ๊
ใช่ฝนตก แรงมากวันนี้
เยอะมาก วันนี้เราก็มาไม่ดึกมากนะครับผม ก็ประมาณเวลา3 ทุ่มได้นะไม่รู้ว่าเราจะเจอพ่อหรือเปล่า
โอ้เจอกบด้วย ขั้วสาวิทยา
ไหนกบเด็ก
เนี่ยดูแม่กับลูกนะ
โอ้เอาเสียกินไม่ได้น้องมอส
ตัวนี้กินไม่ได้ แต่ถ้าตัวอื่นกินได้นะ
กินของดิบไม่ได้เอานะ
กล่อง
อ๋อเป็นอะไรเขาขอสัก
อุ้ยงูตัวเบ้อเร่อเลย ลงไปละ งูหรือปลาไหลไม่รู้เมื่อกี้
น่าจะงูนะเขาลงมา
ทุกคนคางคกเต็มเลย
ระวัง
เบิ้ลลองแหละ
ไปตัวอ่ะ
โอ้
ไม่ได้ยินดังเหรอ
เยี่ย
ลงไปตัวระวังงูวะ
บูเออก็ทั้งนั้นนะ โอ้ทุกคน
ดี
พี่ดา
ดูอันใหญ่
ดูดีรู้สึกว่าน้ำขุ่นอีกแล้ว
โอ้
เรามาทีไรฝั่งนี้ขุ่นตลอดเลยอะ
ดูทุกคน
เหมือนจะมีคนลงน้ำอ่ะ
น้ำขึ้น เห็นแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ทุกคนมีลุ้นนะมีคนที่จะได้เจอข้าวอีกแล้ว
โอ้แต่ว่าหอยเยอะมากเลยหอยนี่กินได้ไหม
ไหน
เนี่ย เจอไหม
อ๋อกินได้หอยเชอรี่
ใช่เหรอ
แต่ยังไม่โตนะ
หอยเชอรี่อะแต่ว่าลูกออดก็เยอะนะ
ร้านนี้คืออร่อยนะเด็ก โอ้เนี่ย
แบบรับโอ้นั่นน่ะ
แต่ว่าก็
เนี่ยงูเจอไหม
ไหน
นั่นน่ะ
โอ้เยอะมากเลยไอ้เจ๊บูด้วย งูน้ำนี่ แต่วันก่อนที่เรามาตัวใหญ่กว่านี้เด็ก
ใช่โอ้โหงู
ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหม
น่าจะเยอะน่าดูเลยแถวนี้ อุ้ยทุกคน
มาเด็ก
เราต้องส่องพื้นดีๆละ
โอ้น้ำขึ้นถึงนี่เลยนะ
เหมือนสปาอะไรดอทนะมั้ย
ฮะ
เหมือนสปาอะไรดอทเลย
ใช่ต้องคือสงสัยนะ ต้องอยู่รอบๆบึงนะเลย
นี่นะ อันนี้คือปลาไหล
อะไรฮะ
ใช่ไม่ใช่งู โอ้ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีปลาไหลได้เลย อุ้ยจุ้ย
ไปอ่ะ
โคตร
บึงไม่มีปลาไหลเยอะเยอะ
มีปลาไหลมีแน่นอน
หน้าปากเด็กนะ
โอ้ ตรงนี้น้ำก็ขุ่น
น้องมอนมีไฟใส่
ต้องเดินไปดูฝั่งนู้นไหม แต่ว่าต้องระวังงูอ่ะพวก อยู่ว่าเรียกงูคุณนะ
ระวังโอเค ระวังงู
งูน้ำนี้มีพิษนะพี่จินดา
ไม่มี
ไม่มีก็อุ้ยน่ากลัวเหมือนกัน
น่ากลัวเหมือนกันนะ ต้องระวังระวังนะ พ่อแล้วก็กันนะ
โอ้ถ้าฝนตกอีกวันสองวันหน้าบอกเลยน้ำเต็มแอ่งเนี่ย
มันจะมิดนี่นะก็ไปวัดกัน น้ำมันบึงก็แค่นะ กบเขียดน่าจะเยอะ มีทั้งปลาไหลทั้งหอยกบ หอยลูกก็เยอะมากเลย
แต่ว่าลูกออนนี่เยอะจริง บริเวณนี้เราก็ไม่เจอนะ
ไม่เจอ แปลกนะน้ำก็ขึ้นนะแต่เราไม่เจอเลย
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
อะไร
มันมีเงาดำๆตรงนั้นด้วย
ไหน
ส่องเมื่อกี้
ใช่พ่อน้องมอสเปล่า
ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะตรงนู้นน่ะเงาเงาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าควบคุณนะ
คนเดือดจ้ะ มันเดือดเงาดำๆกันเธอ
เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ
เด้อ
น้องมอสเราก็เจอนะเงาเงา
เออ
ใช่พ่อเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ เขาไปเดินดูตรงนี้กันนะ
ไปลองไปดู ปลาไหลตรงนี้น่าจะมีเยอะ
เดินกินลูกปลาไหลอ่ะ
ปลาไหลถ้าเป็นงูนี้ผมไม่กล้าจับหรอก
ไม่ต้องกังวล อันนี้เราได้แค่น้องมอสเนี่ยใส่พระให้ไปแล้วก็
ใช่เราก็ใส่พระให้น้องมอสแล้วนะ
ใช่ ตรงนี้ก็ขึ้นแค่รอบเดียวนะเด็ก
ดีๆเหมือนแบบมีรอยเดินเลยอะ
แคบเดียว
เหมือนมีคนเดินแถวๆบริเวณข้างๆนะ
ข้างริมน้ำนะ ริมบึง เดี๋ยวมีปลาด้วยเด็ก
ไหน
ปลามันก็ได้ลูกปลาเนี่ย ดูดิ เจอป่ะ
ไหน
สองตัวเนี่ย
ตัวใหญ่ปะ
ตัวเล็กกระติ๊บเจอ
ปลาเหรอ
ปลาปลา
ปลาเรือลูกออส
ปลาไม่ใช่ตัวอ๊อ
ไหน
ใช่ป่ะ
ที่มันลอยเนี่ยนะ
เออ
ลูกออส
ใช่เหรออ้าว
ใช่
มันลูกปลาเฉย
ไปแล้วพี่นะ
ปลาที่เขาชอบเล่นอ่ะ เล่นไล่ตี เสียว
คนหาเห็ด
คนหาเห็ดนะเพราะช่วงนี้ช่วงหน้าเห็ดนะคะ
ใช่คนจะหาเห็ดนะแต่ว่าไม่มีใครกล้ามาตรงนี้นะขับผ่านนี้ไม่มีใครกล้าจอด
กลับไปหมดเลยนะ
อืม หรือว่าจะเจออะไรเปล่า
ดูนะ
ไปทางนี้ไม่ได้พี่นะ
น้ำเต็มใช่ไหม
เออ
โอ้
มันต้องอ้อม ตัด
ได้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 
แต่ที่
เราต้องพยายามส่องพื้นด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเผื่อว่าเดี๋ยวมีงูกัดน้องนะ ตรงไหนที่พี่อินดาเจอ
เนี่ยตรงนี้เหอะเนี่ยเป็นภูมิเนี่ยแถวเนี้ยจริง
ใช่เหรอ
เนี่ยเงาดำนี้เลยมันก็ส่องเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ย
บริเวณแถวเนี้ยนะ
แถวเนี้ย เงาดำๆแป๊บเนี่ย
นโลโจยเหรอ
หืม
นะมึง
หืม
นโลโจยเหรอ
ไปรู้ ไอ้มันก็รีแค่พวกข้างๆลงมา ลงมาอันเลยอันเลย
ก็ไม่ได้ลองได้
เออก็เราของอยู่นะ อ๋อคือพูดอยู่ด้วย
ลีเดอร์ลูกน่ะเด้อไอ้นะ
ไม่ลองมา พวกนี่คืออยู่ในเพลงว่า ดู คุณไม่ทราบเลย
เราเนี่ยก็ให้น้องเรียกหาพ่อนะ
อะไรนะ เรียกมา พากันเดินไม่เจอพ่อ
อะไร
คนเดินขึ้นไม้แบบเบ๊
ใช่
ใช่เหรอ
อืม
โอ้ตกใจ
ทำไม
ว่ามีคนแกล้งไง
น้ำหยดใส่โทรศัพท์เลยเมื่อกี้
อืม ไม่กลัวหน่อยอ่ะ ลุง ลุง
เออพอดี
ปาตี้ ลืมไปว่าพ่อเขาฟังภาษาไทยไม่ออกนะเด็ก
อืมฟังก็เรียกนะ เออพาร์ตี้เมียบ้ามาขอ
บ้านขอ
ใช่ ถามว่าอยู่ไหน
อะไร
เฮ้ย
เออ
ทุกคน เราเจอรอยเดินอะ นี่ไง
เลยไม่มากนะพี่
อืม
ระวังออกอืม อืม
เนี่ยเดินไปเดินมาเจอเห็ดนี้
เจ็บเลย
หวานเจี๊ยบเลยนะพี่น้อง
เห็นมันก็พุ่งขึ้นเลยนะเด็ก
ใช่
มันก่อนว่าไปพูดมานะขึ้นแบบตูมๆเลยอะ
อืม
มันโผล่จากดินเลย พี่ ยังคือ
พาร์ตี้โจโกร
ไม่พูดนะคุณว่า
คน
เรียกลั่นป่านะ
กูจองอยู่วะ
พวกเรียก อย่าห่างไกลจากเราไปเลย
นั่นลองไปดูที่เราเจอกันดีกว่าไป
กลัวน้องได้รับอันตราย โอ้ยลองใส่อ่ะ จะให้น้องมอสอยู่ข้างหลังผมนะครับ เจอปะ
อู้ ไม่เจ็บ
เจอ
เฮ้ยมึงจ่อ มึงจ่อ โอ้ยอ่ะ เนี่ยเราก็ยังคือ
เออ
ไม่เจอพี่ดา
น้องก็ตะปู ยังไม่เจอพ่อน้องมอสเลย
ทุกที่เราจะเจออยู่ตรงนี้นะไม่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่บึงแต่ว่าในบึงเราไม่เจอนะทุกคน ไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยไปไหนนะครับผม
ไปหากินที่อื่นแต่ก็ไม่รู้นะแต่ก็ไม่ทราบนะ
คนหมดที่บ้านแหละอยู่นะเกิดเดินนะเผื่อ
น้องมอสก็ไม่สบายนะเด็ก
เป็นหวัดนะทุกคน
แต่น้องเนี่ยงอแงที่จะมาดื้อนะ
อยากจะมากับเรานะเราก็เนี่ยพามาเลยนะครับผม เอาไงดีเนี่ยขั้ว
ใช่ไหม
เกิดเดินนะเผื่อมา
คือน้องตั้งใจจะเอาของมาให้พ่อด้วยนะของกินก็พวกเสื้อผ้า
มือหรือเปล่า
ดีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูรอบบึง
ทุกคนตอนนี้ลง เราไม่เจอนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่บึงกันดีกว่านะไม่แน่เราอาจจะเจอก็ได้ เพราะว่าน้องมอสเนี่ยก็ตะโกนเรียก หาหลายรอบแล้วนะครับผม ติด
ระวังพ่อ แต่นั่นดีนะปกติอะถ้าเราไม่เจอที่บึงเราก็ต้องเจอที่เด็ก
ใช่
ไม่รู้ว่าลุงเขาไปหาเอ้ยไป หากินที่ไหนนะ
เพราะว่าเราเจอสองที่ไม่อยู่ที่บึงก็อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่เจอบึงก็ไม่เจอนะครับผม
คือน้องมอสเนี่ยก็คิดถึงพ่อมากนะ
เราไม่ได้มากี่วันแล้วนะพี่นะ 3-4 วันได้อยู่นะ
เออน่าจะได้อยู่นะ
ตั้งแต่ เราพาน้องมอสมาเราก็ไม่ได้มาหลายวันละ ก็วันนี้ก็อยากจะกลับมาหานะเอาของกินมาให้ด้วย ไป เดี๋ยวเราไปกันที่บึงดีกว่า นี่เราเหยียบเขา สิบสี่ก็ เออ นี่เราเหยียบเขา เฮ้ย
อะไรดิ พ่อมันไม่พอมากูอะ ปะ อ๋อ เดี๋ยวให้ไปเลย
พอเราเจอแล้วนั่นน่ะ
ปะ ใช่ปะ ใช่นะ
กี่บ้านแล้วข้างในเพอป่ะ
พูดด้วย อ่ะ ใช่นะด้วย โอ้
โหกอดกันแน่นเลยอ่ะ
กอดลูกใหญ่นะคิดถึงมากเลยนะ
โหทุกคน ใช่
โหดีใจอ่ะ
โหเจออย่างนี้เราก็ดีใจนะทุกคน
ใช่
อืม เมื่อกี้เราก็เข้าไปหาตรงนู้นละ
อืมไม่เจอ
ไอ้นั่นน่ะหรือคนแหละ
อืม
อ๋อ
คือได้ยินเสียงลูกเข้ามานะด้วย
เออ
ก็เลยลงมาหา อืม อังกูอ่ะ
เยอะๆ เยอะๆ ก็เพียงได้ช่วยนะกูอยู่ อ๋อบ่ อ๋อ
อ๋อ อ๋อ โอ้ เหมือนพ่อกินได้นะ
น่าจะหิวนะทุกคน พ่อน้องมอสก็เหมือนคนทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะโดนมนต์ดำอะไรสักอย่างเนี่ย โดนของ
เล่นของเยอะไป ของเข้าตัวไปไม่ดีนะ
เราก็อยากจะช่วยนะ เราก็จะช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้นะครับผม
ครับ
นี่นะมึง พี่นะ เนี่ยเอาเสื้อผ้าไปให้ด้วย
ว่า
ยอมนี่จะช่างเด้อ เดี๋ยวเราจะไม่เข้าใกล้ลุงเขานะ
ไม่ใช่มาถืออังกูอะ มาถือ
เพราะว่าเราห่างๆ ลุงเขาหน่อยนะครับผม น้องก็ได้ใส่พระเรียบร้อยแล้วนะ น้องเจ้านะเผื่อว่าอุ้ยเหีย
อุ้ยอะ โอ้โห ดูดิ กินได้เลยนะ ของกินอยู่นะ ดูนะเด็กนะ
แสบตาลุงเขาปะ เธอสวยช่างวะ นี่ทุกคน น้อง เราก็ได้เอาเสื้อผ้ามาให้ด้วยนะ
โอ้โห ดูดิ ในป่ายุงน่าจะเยอะน่าดูเลยนะ แต่เราเนี่ย โอ้โห ตัดเราเลย ได้คุยนะเธอ
โอ้โห ใส่เสื้อละ
ดูดีนะ เหมือนคนปกติทั่วไปนะเด็กนะ
ใช่
แบบเขาเล่นของเยอะเกินไง แบบของเข้าตัวมนต์ดำอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคน มันจะไปไหนกันนะ
โอ้โห
โอ้โห ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผม
ดึกมากนะ ประมาณตั้งแต่
ใช่
3 ทุ่ม ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม
เดี๋ยวก็เอามาถ่ายแล้วนะ จะขายอะ ไปถ่ายเมื่อยละ ไปนะเพื่อนเท่นะ มันเดินในเพื่อนนะเพื่อนนะ เพื่อนจะองจะเอาแต่ เอามาถ่ายหนังหรือจะเค้กเกินนะ
น้ำมาเสีย เราจะเดินมา น้ำมาที
ใครคนนั้นมันก็แจ้งกวางผ้าดอกนโลนนเพอนะ
เดี๋ยวจะเจอแล้วค่ะ มีดีอ่ะ มันดึกมากแล้วเด็ก
เออ เอามาในฐานะชิเคเกอร์ โอเค ทุกคนเราก็ได้เอาขนมแล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้าผลไม้มาให้ พ่อน้องมอสแล้วนะพ่อน้องมอสก็จะกลับเข้าไปในป่านะ แต่ว่าเราก็อยากจะรู้นะว่าเขาอยู่กินยังไงนะ
ใช่ใช่
น่าจะนอนในป่านั่นแหละ
เขาไม่มีเสื้อใส่รอบก่อนนู้นนะเคยเอาเสื้อผ้ามาให้นะ
ไป กลับดีกว่า พ่อน้องมอสก็เข้าไปนอนละเข้าไปในป่าแล้วนะทุกคน
เราจะไม่กวนแกนะ
ใช่ครับ
นี่ก็ดึกมากเลย
หลีไปเจ๊อันแสะเอ้ยแต่ว่า
ฮะ
โอ้โหหายไปไวมากไปไหนเราไม่รู้
เออดึก
ไปเถอะ เขาน่าจะเข้าไปแล้วแหละ
ดึกมากไม่ดีเอาน้องพร้อมมาด้วยแต่ว่าเราก็ให้สายพันธุ์
ใช่ ก็โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ ก็วันนี้น้องมอสก็ได้เอาเสื้อผ้าและของกินมาให้พ่อเขานะครับผม รู้สึกว่าพ่อน้องเขาเนี่ยดีใจมากเลยนะ
ดีใจนะ
โอ้โหกอดลูกแน่นเลยอ่ะ
หอมกุ้งหอมแก้มนะคิดถึงมากนะ
ใช่น่าจะคิดถึงลูกคิดถึงลูกมากเลยนะ
ก็ดีใจนะเราเห็นอย่างนั้นแหละ
ใช่
ดีใจมากเลย
ดีกว่า
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะ ดึกมากแล้ว
ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมแล้วก็พี่จินดาวด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับท่านแล้วก็
บ๊ายบายครับ